วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตนิกาย ตั้งอยู่ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวหรือหรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกว่า วัดภูพร้าว บ้างเรียก วัดเรืองแสง ตามลักษณะ ของอุโบสถ เดิมพื้นที่ตั้งของวัดเป็นป่า มีหน้าผาสูง ไม่มีแหล่งน้ำ จึงไม่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ จนราวพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึงพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระอาจารย์บุญมากทิติปัญโย เดินทางจากประเทศลาว มาพักปักกฎที่ภูพร้าวแห่งนี้ และสร้างวัดมีเนื้อที่สร้างวัดประมาณห้าร้อยไร่ และให้ชื่อว่าวัด ภูพร้าว ต่อมาราวพศสองพันห้าร้อยสิบหก ถึงพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระอาจารย์บุญมากได้เดินทางกลับไปยังวัดภูมะโรงเมืองจำปาสัก เนื่องจากเกิดความไม่สงบทางการเมืองในในประเทศลาว วัดภูพร้าวจึงถูกปล่อยร้างเรื่อยมา เมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า อำเภอสิรินธร ได้แยกตัวออกจากอำเภอพิบูลมังสาหาร จึงได้เปลี่ยนชื่อวัดมาเป็นวัดสิรินธรวราราม ตามชื่ออำเภอ จนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระครูกมลภาวนากร เจ้าอาวาส และผู้บูรณะพัฒนาวัดภูหล่น ตำบล สงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้เข้ามาบูรณะวัดจนได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อวันที่สองพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในนามวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว มีเนื้อที่วัดทั้งหมดสิบห้าไร่ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จุดเด่นของวัดคืออุโบสถที่ผนังภายนอกมีมีงานพุทธศิลป์รูปต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสง ออกแบบโดย คุณากร ปริญญาปุณณโน ตัวอุโบสถมีต้นแบบมาจากวัดเชียงทองประเทศลาว เสาแต่ละต้น ลงลวดลายด้วยมือ โดยรอบนอก เป็นลวดลายดอกบัวและสัตว์ทั้งหลายตาม ตามคติบัวสี่เหล่า ทางเข้าเป็นต้นสาละ ต้นมะขามป้อม ต้นสมอ และด้านในสุดเป็นต้นโพ เบื้องหลังพระประธานในอุโบสถแกะสลักไม้เป็นต้นโพ